สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนเมษายน 2564 นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline เนาะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ สำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณคือชาวธาตุลมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขออภัยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคือชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดอะมูนนะคะ ใบที่2ค่ะได้เป็นไพ่ สี่ถ้วยนะคะ ใบที่3ค่ะ5ไม้เท้านะคะ และใบที่4ได้เป็นไพ่7ดาบค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก โดดเด่นมากๆในชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาว ราศีตุลลัคนาตุลนะคะธาตุลมด้วยกันเองนะคะมิถุนตุลกุมเนาะคุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ทะเลาะกันบ่อยนะคะ เหมือนกับนะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน มันคลุมเครือ มันมีความลับ มันมีใครสักคนหนึ่งที่แอบทำอะไรลับหลังอยู่ตลอดเวลานะคะ แอบทำนะคะ แอบ นอกใจนะคะ โกหกนะคะเนาะ แล้วก็พูดอย่างทำอย่างนะคะ พูดแบบไหนก็ทำไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าให้คำสัญญาแล้วตกลงรับปากแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตามคำสัญญาที่ให้ไว้นั่นเองนะคะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ มันจะต้องต่อสู้ตลอดเวลา ความสัมพันธ์ที่ต้องต่อสู้กับตัวเองนะคะ ต่อสู้กับ คนรัก ต่อสู้ในที่นี้มันอาจจะไม่ใช่การแบบว่าเอาไม้มาไล่ตีกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันเป็นการต่อสู้ ทางด้านความคิดอารมณ์นะคะ แล้วก็ความรู้สึกซะมากกว่านะคะ คุณเหนื่อยนะคะที่จะต้อง เจอกับปัญหาเรื่องราวต่างๆที่ประเดประดังเข้ามานะคะทั้งศึกภายนอกแล้วก็ศึกภายในเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันดูมืดมนมันดูมองไม่เห็นแสงสว่างนะคะไม่รู้จะจับต้นชนปลายแบบไหนดีนะคะเนาะ เขาไม่ให้ความร่วมมือนะคะเขา เพิกเฉยนะคะต่อสิ่งที่ตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลลัคนาตุลนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงวันที่1ถึง15นะคะเมษายน 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ10ไม้เท้าค่ะ ใบที่2นะคะเป็น4เหรียญค่ะ เป็นไพ่4ดาบนะคะ และได้เป็นไพ่เดอะสตาร์ค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณนะคะแล้วก็โดดเด่นในชาวราศี กุมลัคนากุมนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นคนที่มีความโดดเด่น ในสังคมนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนี้ตัวคุณพยายามที่จะนิ่งแล้วก็ใช้สตินะคะในการประคับประคองความสัมพันธ์นะคะคุณยังอยากที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ ยังอยากที่จะแบกความสัมพันธ์นี้ไปอยู่ทั้งที่มันก็เหนื่อยแล้วก็หนักพอสมควรนะคะตัวคุณต้องคอยประคับประคองนะคะต้องคอยแบบผลักดันให้ความสัมพันธ์นี้มันไปข้างหน้านะคะพยายามแก้ไขปัญหาถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือไม่ได้ให้ความร่วมมือก็ตามนะคะแต่ตัวคุณยังเหมือนกับยังไม่พร้อมที่จะเสียเขาไปนะคะยังอยากที่จะประคับประคองยังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตอยู่อย่างน้อยๆนะคะเราก็ยังได้ชื่อว่า ยังมีแฟนยังมีคนรักยังมีคนให้คิดถึงนะคะยังมีจุดหมายแล้วก็เป้าหมายในชีวิตนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าจุดหมายเป้าหมายนั้นของคุณเนี่ยมันจะไปด้วยความทุลักทุเลแล้วก็ยากลำบากขนาดไหนแต่ตัวคุณก็ยังอยากที่จะผลักดันความสัมพันธ์นี้ให้มันไปข้างหน้าคุณยังมีความหวังลึกๆว่าสักวันหนึ่งมันจะดีขึ้นเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นนะคะคุณมีความหวังแบบนี้นะคะก็จะประมาณนี้เนาะถ้าหากว่าใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะอย่าไปคิดเยอะคิดมากนะคะเนาะเพราะว่ามันยังเป็นดวงโดยรวมอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่นะคะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรค่ะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมเนาะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ9ถ้วยนะคะ เขาไม่ทำอะไรเลยจริงๆอะตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วอะเนาะ มีแต่ตัวคุณที่ take action อยู่ตลอดเวลา เขานิ่ง เขาเฉย เขาเงียบ เขาไม่ทำอะไรจริงๆอะ ไพ่ judgment นะคะ และใบสรุปค่ะได้เป็นไพ่7เหรียญนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุเดียวกันกับคุณ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ อาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ หรืออาจจะมีความแตกต่างกันทางด้านอายุนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกร คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเอาคุณเหนื่อยมากพอแล้วนะคะ คนเรามันมีจุดเขาเรียกว่ามีจุดอิ่มตัว มีจุดสิ้นสุดนะคะ มีจุดสิ้นสุดของความอดทนนะคะ คนเรามันมีจุดเปลี่ยนจุดตัดของความรู้สึกอยู่ตลอดทุกๆคนอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าใครจะ อดทนมากอดทนน้อยขนาดไหนนะคะ ก็มารู้สึกว่า ในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะเลือกนะคะ ที่จะพอแค่นี้ จะเลือกที่จะพูดตรงๆนะคะว่าโอเค ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เรารอคอยเขามานาน เรารอคอยที่จะ ให้เขาปรับปรุง รอคอยแล้วก็อดทนที่จะพยายามผลักความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้านะคะเนาะ ตัวคุณอาจจะมีการเขาเรียกว่าพูดคุยนะคะ แล้วก็บอกความในใจ นะคะว่า มันอึดอัดมันลำบากนะคะมันเหนื่อยขนาดไหนนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะ เขาเรียกว่าตัดนะคะ ตัดความสัมพันธ์นี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันนะคะแต่ว่า อยากจะบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์แล้วก็คำพูดนิดนึงมีไพ่เด็กถือดาบแบบนี้นะคะอารมณ์ร้อนนะคะอาจจะพูดแบบว่าไม่เพราะอาจจะพูดทำร้ายจิตใจกันก็เป็นไปได้นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ถ้าหากว่าในอนาคตมีการ พูดคุยกันเปิดใจกัน ก็อยากจะให้พูดคุยกันด้วยดีนะคะ ไม่ว่าจะ ตัดสินใจแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะตัดสินใจเลือกที่จะเดินออกมา หรือว่าเลือกที่จะพยายามต่อ ก็อยากจะให้คุยกันด้วยสตินะคะ พูดจากันดีๆก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาว ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอคำแนะนำนะคะ ได้เป็นไพ่ The Magician ค่ะ10 ดาบนะคะ 10 เหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Lover นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่านะคะ มี2กรณีเนาะ กรณีแรกนะคะ ถ้าหากว่าตัวคุณและคู่ของคุณที่คุยกันอยู่เนาะ เป็นคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน เป็นแฟนกันเฉยๆนะคะ นะ ไพ่แนะนำว่าถ้าหากว่า ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ เราลองมาคุยกันดูว่าจุดหมายปลายทางของแต่ละคนเนี่ย มันคือเป้าหมาย มันคือเส้นชัย เส้นเดียวกันไหมนะคะ ถ้าหากว่ามันไม่ใช่นะคะ มันอาจจะต้องจบความสัมพันธ์นี้นะคะเนาะ แล้วก็อาจจะ กลับไปนะคะ รักตัวเองนะคะ แสดงว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณและคู่ของคุณเนี่ยแต่งงานกันแล้ว อยู่กินกันแล้วนะคะ มีลูก มีครอบครัวด้วยกันแล้ว ตามหน้าไพ่บอกว่า จงเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วก็เลือกที่จะบางครั้งบางทีปัญหาบางอย่าง อาจจะเอาหูไปตา อาจจะเอาหูไปนาเอาตาไปได้บ้างก็ได้นะคะเนาะ จะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันบางครั้งบางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆเราสามารถที่จะมองข้ามได้ก็มองข้ามไป มันเป็นเรื่องทั่วไปค่ะ มันเป็นเรื่องปกติของลิ้นกับฟันอยู่แล้ว ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มีคนที่3มือที่3เข้ามานะคะเนาะ ถ้าหากว่ามันพอที่จะปรับปรุงกันได้ คุยกันได้นะคะ มองข้ามกันบ้างก็ได้นะคะเนาะ มันอาจจะทำให้ครอบครัวอยู่ มั่นคงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เริ่มใหม่ จบปัญหา แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เอาใหม่นะคะ ปรับปรุงกันใหม่ก็ได้แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน 2564 ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ